The Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
จากหลุมขุดค้นหลุมหนึ่งเราก็เดินลัดเลาะมานะครับก็มีการทำทางอบต.ทำถนนหนทางก็เดินมาจนถึงอาคารของหลุมขุดค้นหลุมที่2ครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหลุมขุดค้นที่อยู่ในช่วงระยะเวลา ประมาณ 1,500 ปีลงมาจนถึง 1,000 ปีนะครับเป็นศิลปะยุคที่มีประชากรที่เรียกกันว่าสมัยทวารวดีนะครับอยู่ที่นี่นะครับก็ไปดูด้วยกันเลยสมัยทวารวดีหน้าตาเป็นยังไงเรา พบนะครับนี่ ฐานประติมากรรมหินทรายนะครับฐานประติมากรรมหินทรายนะครับเราพบนะครับ ชิ้นส่วนของโบราณสถานนะครับเป็นหินทรายสีแดงนะฮะเหล่านี้นะครับชิ้นส่วนโบราณสถานเป็นหินทรายสีแดงเหล่านี้เนี่ยชิ้นส่วนเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ในสมัยทวารวดีแต่เป็นชิ้นส่วนที่ อยู่ต่อจากทวารวดีก็คือช่วง 1,000 ถึง 800 ปีที่วัฒนธรรมเขมรแผ่เข้ามาในพื้นที่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถึงได้กราบเรียนไว้ในเทปที่แล้วนะครับท่านที่ไม่ได้ดูเทปที่แล้วต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่ากลุ่มวัฒนธรรมที่บ้านปราสาทเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มวัฒนธรรมที่เจริญเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วนะครับลงมาจนถึงประมาณ 2,500 ปีที่แล้วเนื่องจาก 2,500 ลงมาจนถึงประมาณเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีวัฒนธรรม ทวารวดี 1,500 ถึง2 ถึง 1,000 เนี่ยเป็นวัฒนธรรมทวารวดีแล้วก็จาก 1,000 ถึง 800 เนี่ยเป็นวัฒนธรรมเขมรนะครับเราพบเนี่ยนะครับชิ้นส่วนของสถาปัตยกรรมหลายชิ้นนะครับรวมไปจนถึงนี่ครับ ชิ้นส่วนของฐานโยนิ อันนี้ ชิ้นส่วนของฐานโยนินะครับหรืออาจจะเป็นฐานประติมากรรมพระพุทธรูปก็ได้อาจจะไม่ใช่ฐานโยนิเพราะว่าไม่มีร่องนะครับอันนี้เป็นรอยแตกเฉยๆแล้วก็ตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นฐานศิวลึงเนี่ยจะต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสำหรับฝังฐานศิวลึงลงไปแต่อันนี้เนี่ยทำเป็นวงกลมนะครับเจาะรูลงไปก็สำหรับตั้งประติมากรรมอาจจะเป็นประติมากรรมในพุทธศาสนาก็ได้นะครับหลุมขุดค้นหลุมที่2เนี่ยเราขุดพบโครงกระดูกนะครับที่ถือว่า มีเครื่องประดับเป็นกำไลข้อมือ นะครับทั้งซ้ายและขวาอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ใส่แหวนที่นิ้วนะครับเป็นแหวนสำริด ถ้าเป็นปัจจุบันก็เป็นแหวนแบบแหวนปลอกมีดแต่เป็นแหวนทรงกระบอกใส่แหวนทั้งสองมือเลยนะครับมือขวานี่ใส่ทั้งสองนิ้วศพฝังนี่นอนหงายนะครับศพฝังนอนหงายหันทิศไปตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็จะมีทางซ้ายเนี่ยใส่แหวนวงเดียวนะครับมีการตราสังนะครับอันนี้มีการตราสังเพราะว่า ข้อเท้า กับเข่าเนี่ย ชิดกันนะครับชิดกันนะครับแล้วก็เราจะเห็นชั้นดินชัดเจนนะครับท่านผู้ชมดูชั้นดินตั้งแต่ชั้นดินปัจจุบันเป็นระดับระดับลงไปนะครับแล้วก็ที่หลุมนี้เนี่ยนะครับ เราพบร่องรอย อันนี้อยู่ประมาณ 1,500 ปีนะครับอันนี้ ประมาณ 2,000 ปีลงมาจนถึง 1,500 ปีที่ใส่เครื่องประดับนี้นะครับ ที่นี่ เราพบเศษเครื่องปั้นดินเผานะครับแล้วก็เศษ ก้อนอิฐนะครับในยุคศิลปะทวารวดีแล้วก็ร่องรอยของศิลปะเขมรในยุคต่อมานะครับหลุมขุดค้นนี้เนี่ยนะครับเป็นหลุมขุดค้นที่ตั้งอยู่ใกล้กับ โบราณสถานที่เรียกกันว่ากู่ธารปราสาท กู่ธารปราสาทก็เป็น ศาสนสถานในพุทธศาสนานะครับแล้วก็อยู่ห่างจากธารปราสาทข้างหลังเนี่ยไปอีกแค่150 เมตรนะครับก็ที่กู่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีการทำหลุมขุดค้นขุดลงไปนะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่หักล้างถางพงเสร็จก็ทำ โครงสร้างนะครับหลังคานะครับเตี้ยแจ้เพื่อที่จะคลุมพื้นดินก่อน ยังไม่เปิดหน้าดินใดๆทั้งสิ้นนะครับคลุมลงไปก่อนจากนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มทำการขุดค้นนะครับนี่เริ่มทำการขุดค้นในช่วงระยะแรกเนี่ยเราไม่เจอโบราณวัตถุเลยเราก็ใช้เครื่องมือหนักพวกอีเตอร์จอบเสียมอีเตอร์จอบเสียมเนี่ยต่างๆนะครับนี่ขุดกันอยู่เนี่ยนะครับใช้เครื่องมือหนักได้ต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อเราเริ่มนะครับเจอ โบราณวัตถุนี่เราเจอแผ่นหินนี่นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ โบราณสถานบ้านทานปราสาทนะครับก็เป็น ศาสนสถานนะครับจะเป็นพุทธหรือเป็นฮินดูก็ไม่รู้ละนะครับก็เจอชิ้นส่วนของหินเราก็เปลี่ยนจากจอบเสียมใหญ่นะครับมาเป็นเสียมเล็กพลั่วเล็กๆนะครับเพื่อที่จะขุดดินโดยรอบออกก่อนให้โบราณวัตถุเนี่ยลอยตัวขึ้นนะครับแล้วเมื่อขุดลึกลงไปเราเจอร่องรอยของโครงกระดูกเมื่อสักครู่นี้ในหลุมที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นเกรียงนะครับเป็นเกรียงมีเกรียงขูดดินนะครับเกรียงหน้าตัดนะครับสำหรับปัดเราใช้แปรงทาสีปัด ดินออกนะครับค่อยๆทำอย่างเบามือนะครับเราก็จะเห็นว่า โครงกระดูกค่อยๆลอยตัวขึ้นมา ในหลุมขุดค้นนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะได้ชิ้นส่วนหินขนาดใหญ่ที่จัดแสดงอยู่ข้างหน้าเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับเราเจอปูนปั้นนี่ ปูนปั้นเป็นลาย ก้านขดผักกูดนะครับลายก้านขดผักกูดเราเจอปูนปั้นเป็นพระเศียรใบหน้าของพระพุทธรูปแบบทวารวดีนะครับ พระเม็ดพระศกเนี่ยเป็นเม็ดใหญ่นะครับพระโขนงคิ้วเนี่ยต่อกันเป็นปีกานะครับ พระนาสิกจมูกนะครับโด่งไม่โด่งมากจมูกแบนแล้วก็กว้างใหญ่นะครับหลังพระเนตรเปลือกนะครับหลังตาเนี่ยนะครับ เป็นนูนขึ้นแล้วก็ตัวพระเนตรเนี่ยกรีดให้เป็นรูปกลีบบัวเหลือบมองลงต่ำนะครับอันนี้นะครับพระโอษฐ์มุมพระโอษฐ์หนา นะครับปากหนานะครับอันนี้ พระพุทธรูปอันนี้แสดงรูปแบบศิลปะทวารวดีอย่างชัดเจนนะครับเราเจอรูปฐานบัวเป็นกลีบบัวขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โบราณสถานแห่งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหลุมขุดค้นที่สำคัญนะครับเราก็มีร่องรอยของโบราณวัตถุร่องรอยของอายุเวลาที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์อันนี้จะเป็นหลุมขุดค้นที่แสดงให้เห็นรอยต่อระหว่างก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์สมัยประวัติศาสตร์เริ่มต้นก็คือทวารวดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทวารวดีกับเขมรเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพบร่องรอยนะครับของหลุมขุดค้นแบบนี้เราเจอเศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผาเขมรด้วยนะครับก็มีอายุระหว่าง1,000 ปีถึง800 ปีนะครับก็ประมาณศิลปะนครวัดบายนนะครับเพราะฉะนั้น พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีผู้คนเนี่ยอยู่อาศัยอยู่ไม่ขาด อยู่อาศัยอยู่ตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัยนะครับหลังจาก800 ปีวัฒนธรรมเขมรเริ่มเสื่อมลงไปอาจจะเป็นด้วยว่าทานปราสาทเปลี่ยนทางเดินลำน้ำเปลี่ยนทางเดินผู้คนก็อาจจะอยู่ไกลน้ำมากขึ้นก็เลยมีการทิ้งหมู่บ้านนี้ร้างหมดเลยจนกระทั่งเมื่อประมาณพอ300 กว่าปีที่แล้วนะครับอยุธยา บ้านทานปราสาทก็เริ่มมีผู้คนเข้ามาอยู่อีกมากขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นชุมชนใหญ่นะครับแล้วก็เริ่มมีการปลูกบ้านปลูกเรือนทำอะไรนู่นทำนี่พอขุดไปขุดไปจะปลูกฝังเสาจะขุดทำส้วมก็เจอโครงกระดูกเจอภาชนะดินเผาเมื่อ 2526 นะครับก็ได้มีการแจ้งให้กรมศิลปากรทราบแล้วก็กรมศิลปากรก็จัดสรรงบประมาณเนี่ยมาทำการขุดค้นแล้วก็ทำหลังคาคลุมอาคารจัดแสดงแบบนี้ผมคิดว่าตรงนี้เป็นประโยชน์กับการศึกษานะครับโบราณคดีประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านทานปราสาทหรือชุมชนบ้านปราสาทเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ มีอยู่เพียงหลุมหนึ่งนะครับที่มีศพที่ถูกตัดศีรษะไม่มีศีรษะหลุมเดียวถามว่าหลุมนั้นเป็นหลุมหมายเลขอะไรครับตอบมาเลยนะครับขอให้โชคดีครับ การฝังศพเหล่านี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันต้องเกิดเป็นกรณีเหตุพิเศษ เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นการประหารชีวิตหรือการบูชายัญที่นักโบราณคดีเดานะครับโดยใช้เพศหญิงเนี่ยนะครับเป็นตัวบูชายัญนะครับ